ติ
มาแล้วมาแล้ว
MDS ครับอยู่ blue side บ้างครับ คราวนี้ได้ pick ban ก่อนแล้วก็ SGP ครับไส้งอนอยู่ขวามือครับเรไซ
อืม
พี่ว่าตัวแรกเขาเอาอะไร
MDH เหรอ
เอาอะไรแบนเอาอะไรแบนเอาอะไรแบนแบนอะไรเออ ลังเลมากเลยนะเนี่ยเกมนี้
กาลิโอมากาลิโอมากาลิโอ
กาลิโอ ต้องไอ้กาเลน
กาเลนว่ะ ซึ่งเขาแบนกาเลนแบนดาเลียสตั้งแต่เกมเมื่อกี้นี้อยู่แล้วนะ
ไม่
เหมือนเขาพยายามแบบ
ผม
ไม่ให้โกนี่ได้ตัวแบบตัว
เขาไม่ชอบ top lane
ตัว top tier
อืม
แสดงว่ามีปัญหากับโกนี่อยู่พอสมควร
ใช่ใช่ใช่ แบนกาเลนออกฮะไม่ก็มีปัญหาเรื่องอย่างว่า player เล่นได้แค่เลนเน็กตัวเดียวหรือเปล่าลองดูดิ
<laughs> นี่ Pro League
เออผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฟิโอล่าไปครับ
แม่ ฟิโอล่าครับนะฮะฟิโอล่าออกซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าเกมที่แล้ว เล่นได้ดี
ครับ พี่ล่ำสูเรา เฮ้ยแต่เมื่อกี้ฟิโอล่าอีเกิลเล่นนี่ไม่ใช่ล่ำสูนะฟิโอล่าแบนตัวเองเออแบนตัวเองครับไซงอนแบนตัวเอง
อีเกิลเล่นอีเกิลเล่น เพราะว่าไม่ได้ first ไง
นั่นไง ดา ครับพิติดาเลียส
กาเลนดาเลียสเนี่ยทรงเดิมเลยครับนะฮะแล้วก็ราคาครับถูกตัดออกครับ
กาเล่น ชัดเลย
เหตุผลเพราะว่าตัวพวกนี้พอไม่ได้
โอ้
first pick ปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกแย่งสูงเพราะงั้นตัดออกดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับ
ก็ คามิลครับมีคามิล
คามิวครับนะฮะเขาเป็นอะไรกับโกนี่ป่ะครับนะฮะ
หายไปครับ ปิด top นะ
เขาปิดหมดเลยปิด top เกือบหมดเลย
อืม
เจสไปตัวหนึ่ง
เขาทำ เกมเมื่อกี้เจสหลุดปะหลุดดิ
หลุดหลุดหลุด
อืมหลุด
หลุดแต่โดน Piercing Arrow หน้ายับเลย
เจสกดบนไม่ขาดเกม
ครับ first pick ฮะ เซตไลน์ครับ
เออว่ะน่าสนเนี่ยตัวทำลายไฟครับ
แล้วก็มีไม่กี่ตัวที่ สู้แล้วแบบว่ากดได้ด้วยนะเพราะตอนนี้ก็เอาดาเลียสออกไปแล้ว
อืม ดาเล่นดาเลียสออกไปหมดเลย
เลเน็ก ก็เอาไม่ลงนะฮะเอาคู่ดูโอมาก่อนครับนะฮะเซนนากาลิโอครับนะฮะ
ใช่ใช่เล่นนี่ก็มึง อ้าว
อันนี้มาสวยนะเปิด2ตัวนี้มาสวยนะ
อืม สาย combo จริงแต่เขาเอาเซตไลน์มาก็ถูกเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
ก็ต้องดูครับว่าจะเอาอะไรมาสู้เซตไลน์
เหมาะสมเลยแหละ ล่ำสูเล่นอะไรครับล่ำสู thinking เลยครับทางนู้นเปิดป่าเปิด ADC มาอ๋อเลนเน็กเลยทางแน่แสดงว่าเซตไลน์ไป
เลเน็กครับ
support เอาครับ
อืม
จะบอกว่าเอาเข้าป่ามันก็เข้าได้นะแต่มันอาจจะใช้ตัวไม่ค่อยคุ้มค่า
น่าจะไม่คุ้มตอนนี้ถ้าจะเอาเข้าป่าจริงๆเลเน็กไปกลางยังดูมีประโยชน์กว่าเลย
อืม เออจริงจริงมีสิทธิ์ด้วยนะผมไม่ว่ามีสิทธิ์ ลานี่ครับกำลังเลือกครับน่าจะเปิดตัว sup กับตัวยิงได้นะเพราะเขาเปิดมาแล้วนะครับไม่ได้เสียเปรียบ ลีซินครับ
ลีซินครับ
MDS ชอบเปิดตัวแบบเปิดไต่ก่อนน่ะ บางครั้งอ่ะ
เกมที่แล้วเขาโดนแบนลีซิน
โดนแบนลีติดอ้าวลาฟ
ใช่เพราะนั้นเขาเลยหยิบมาก่อนลีซินมาออลาฟมา ซึ่งออลาฟเกมนี้น่ากลัวนะครับ มี Hero Entrance นะครับมีทางด้านของ
อืม
Dawning Shadow
ครับ
นะฮะที่จะทำให้สามารถรับ damage ได้มากขึ้น แต่ถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งก็เถื่อนอยู่ฮะสำหรับการบูเซอร์ครับนะฮะ
ร้านนี้อ่ะร้านนี้ดูไม่ซีเรียสเลยใช่ไหม
เออ มันลีซินเลเน็กแล้วก็เซตไลน์อะสิ แบนซิกออกครับ
เป็นพิแต่ตอนนี้ก็ยังเห็นอย่างหนึ่งครับก็คือเป็น physical ล้วนไปซะส่วนใหญ่เท่ากับอีก2ตัวเนี้ยจะเป็น mage เขาก็น่าจะโฟกัสไปที่แบน mage กับตัด mage ออก
ไดอาน่าเอาออกครับซิกเอาออกครับนะฮะ คือตอนเนี้ยทางด้านของไซออนแฟนทอมอ่ะไม่ต้องสนเรื่อง mage แล้ว เพราะอย่างน้อยๆอ่ะมีกาลิโอแล้ว
ครับ
เออฮะเอาคอกิออกครับนะฮะ
ไม่ให้กลางเล่น
เอาตัว โป๊กได้ละลายแทงได้นะครับ
ครับ
ไม่อยากเจออยู่แล้ว แล้วตัวที่แบบว่า พุ่งเข้าใส่ได้อย่างเงี้ยเซน่าไม่ชอบ เอาเซตออกครับ
โอ้เซต
เอาเซตออก
น่าแปลกใจที่เอาเซตออกนะฮะในเกมนี้
ผมมองว่า
เพราะว่า
เอาเซน่ากับเอากาลิโอมาแล้ว
อืม
ถ้ามีเซตเนี่ย
จะแย่
เซตมันจะ คือมีเซตเปิด damage ให้แล้วออลาฟมันจะดูน่ากลัวมาก
อ่า คือกลัวว่าเอ้ยมา
อ้าวมาแล้วพ่อหนุ่มบอลิวูดของเราครับนะฮะ
ตอนแรกๆมันออกมาแรกๆผมเกลียดมันมากเลยนะ
ผมว่ามันยืนกลาง
อืมมันน่าจะยืนกลางว่ะ
มันน่าจะยืนกลาง แล้วพอมันยืนกลางปุ๊บเนี่ย
ผมบอกเลย
เลเน็กไปเลเน็กเนี่ยไปกลางไม่ได้แล้ว
เออ ใช่ใช่เลนเน็กอยู่ยากแล้วอืม
ไปกลางลำบากแล้ว
ลูเซียนมาชนครับ
ลูเซียนนะ
เฮ้ย physical เยอะไป
damage คือ damage คุณอย่าแบ่งแยก
เยโด
damage คือ damage
ครับผมจะดูตัวสุดท้ายครับว่า มันเป็นอย่าง
นี่ไงฟิตไง
ฟิตมาเออค่อยโล่งฟิตกลางลูเซียนลงล่างกับเซตไลน์เนาะแล้วลีซินป่าเลนเน็กบนนะครับ
แต่คราวนี้ความน่าสนใจของ Saigon Phantom ก็คือ บวกกันไปด้วยความที่มี skill ยื้อนะครับ มี skill ยื้อทั้ง Hero Entrance ทั้ง Shield of Duran ทั้ง Dawning Shadow ทั้งตัวล็อกของเซนน่าเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบวกกันอยู่มันอาจจะชุบชีวิตได้ครับ
อืม
เพราะว่ามันมีพ่อหนุ่มบอลิวูดของเรา
บอลิวูดบอลิวูดใช่
นะอาร์คชานนะฮะ แล้วก็เช่นเคยครับนะฮะ
ใช่
ปิดทองหลังพระตัวเติม damage
รีเวน
รีเวน
รีเวนโอลาฟเข้าด้วยกันน่ากลัวนะสองตัวนี้
ใช่
มันมี stun กับ slow ทั้งคู่นะครับ
อืม
แต่มันก็ไม่มี
คือมันอาจจะเป็น ซอมบี้ว่าคุณ
มันขาด อารมณ์มันขาดตัวตัวหนึ่งแบบที่จะมาแก๊ปฝั่งตรงข้ามไว้เพื่อรอกาลิโอลง Hero Entrance มาเพราะ Hero Entrance ของกาลิโอมันไม่ค่อยแม่นยำเวอร์ขนาดนั้นยกเว้นแต่ทางนู้นเลือกที่จะบวก fight จริงๆอืม
เล่นรับได้หรือถ้าจังหวะ
อืม
จับพลัดจับผลูริเวนจะกระโดดไปเปิดหรือเปิดแล้วก็ล็อกเดินเข้าไปโง่ๆก็ได้ครับ นะฮะ
ครับแต่ว่าฮีโร่แทนไม่ทันแน่ๆพี่ถ้าเกิดคือโอลาฟไล่เนี่ยส่วนมากธรรมชาตินะถ้าไม่ตั้งใจบวกต้องถอย
เนี่ย อย่างน้อยได้ Dawning Shadow ก่อนไง
แต่ดอยิงชาโดน่าจะได้อยู่แล้ว
พอ Dying Shadow ปุ๊บเนี่ย Hero Entrance มันก็มีเวลาที่ได้เล็งอีกแป๊บหนึ่ง
น่าสนใจนะเกมนี้รู้สึกเหมือนจะมีการสู้แบบ single single ได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าแรงทั้งคู่เลยว่ะตัวละครมันแรงทั้งคู่เลย
บอกเลยว่าเกมนี้ น่าสนใจครับทั้งสอง comp เถื่อนทั้งคู่ฮะ
เออผมอยู่ที่หลีซินแล้วพี่ทางด้านของ MDS อ่ะหลีซินต้นเกมดีเปล่าถ้าตีกันชงต้นเกมดีจัดก็ง่ายแล้ว
อืม
อืม หลีซินไปกับเซตไลน์น่ากลัวนะถ้าเซตไลน์เอา Pathfinder แล้ววิ่งนะ โคตรน่ากลัวเลย อารมณ์เหมือนอลิต้าหลีซินอ่ะ
แต่อย่าลืมนะ มีล็อกเซน่าอยู่นะล็อกเซน่านี่ก็เหมือน Dark Binding นะ
เขาไม่วิ่งเล่นเซนหน้าไงพี่คือเซตไลน์วิ่งไปกับหลีซินไปเอาอย่างอื่น
ไม่เขาจะ อีเซน่าเนี่ยมันจะล็อกเอาอะเด ต้องดูเซตกับรีซินแหละครับนะฮะ
ต้องต้องดู ใช่ใช่ตัวเตินเกมฮะหลักแต่ว่าถ้าเกิดเขาปล่อยฟิต split push ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
อืม
เออเอ้ยแล้วมาสองเลยอ่ะ
เพราะถ้าฟิตมารวยอะ
ตรงกลางมาดันสองครับเหมือนกับเร่งเร่งเวให้ทางด้านของ mid lane ดันลึกๆอ่ะแล้วทำไมวิ่งโถมซ้ายหมดอ่ะเฮ้ยมีเวทเหรออ๋อไปตัดลุง
ไม่ไปตี ครับไปตีวอร์ดฮะไปตีวอร์ดฟ้าตีเกสร
ครับไปตีลุง
คือทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วทางด้านของเลเน็กอะมันต้องโดนกดอยู่แล้วเลเวลมันจะมากกว่าครับถ้ามันมาตัดกลางก่อน
อืม
เขาต้องการให้เลเน็กได้เลเวลตรงนั้น
แต่มันก็ดึงเลเวลของฟิตลงไปพอสมควรนะ
อืม ไม่เพราะเขากล่าวว่าเลเน็กยังไงก็โดนกดอยู่แล้วเพราะปกติเนี่ยไอ้ทรงอย่างเงี้ยมันจะทำให้เลเน็กเลเวลมากกว่าแล้วพอมี
เออก็ต้องดูหน่อยนะ ก ดชัวร์ แล้ว
skill มากกว่าต้นเกมมันจะพอที่จะกดได้อ่า
ครับ แล้วเลนเน็กไม่เอาอ้าวไอ้เหี้ยโดนลาเดมเบสคู่ครับ แล้วเลนเน็กไม่เอาไอ้นี่มาด้วยนะฟีดฟุตเวิร์กนะไม่สนความ sustain ด้วยนะฉันเอา damage
ต้องการ damage ต้องการ damage
เออ
อือฮึ อ่ะผมจัดการให้
จริงๆทีมเนี่ย damage ล้นแล้ว
แทเด็กครับนะฮะ Ignite Flash Conqueror นะครับสำหรับเลเน็กนะครับลีซินนะครับมาเป็น Smite Flash แล้วก็ Conqueror เช่นเดียวกันนะฮะส่วนทางด้านของฟิตครับ โอ้เป็นฟิต Footwork นะแล้วก็ Ignite แล้วก็ Flash ครับนะฮะ Ignite เยอะเต็มไปหมดเลยครับนะฮะ
ครับ
ฮิวครับ B1 นะที่เล่นลูเซียนถือครับนะครับแล้วก็เป็น Flash แล้วก็เป็น Conqueror ครับนะส่วนเซตไลน์ มาเป็น Shockwave ตรงนี้บวกฮะ
มาครับโดนไล่ครับลีซินครับแหมโดนอเวนเจอร์แรงครับแต่ด้านในล้วงนัวมากครับแล้วเลยในต้นปาดเอาในส่วนของโอลาฟไปก่อนฮะต้องถอยครับทางด้านของ ABS ครับเพราะว่าทางด้านรีเวนก็ฆ่าในส่วนของเซไลไปเหมือนกันแล้วหลุดมาหรือเปล่าครับฟิตพยายามตามที่จะไล่ในส่วนของรีเวนแล้วโบเกนวิงหนีครับแต่โดนไล่ยิงแล้วแฟดมาเรียบร้อยครับปิดสนิท
ไอ้ไง
เนี่ยไม่รอด 2-1 ไปครับต้นเกม
2-1 ไปครับนะฮะเซตไลน์มาเป็น Shockwave นะครับดู Saigon Phantom ครับนะฮะโกนี่ฮะอาร์คชานนะครับเอาขึ้นไปบารอนเลนไปกดทางด้านของเลนเนตันนะครับเป็น Ignite Flash แล้วก็ Conqueror เช่นเดียวกันครับนะฮะตรงนี้สกัปเบอร์ปูได้ไปครับทางด้านของ MDH นะฮะ
ได้
ส่วนทางด้านของออร่ามาเป็น Smite Flash แล้วก็ Conqueror เช่นเดียวกันผมเบื่อการพูด Conqueror มากเลยนะฮะรีเวนครับ เป็น Barrier ครับแฟดแล้วก็ Conqueror ครับนะฮะส่วนทางด้านของโบนเกมนี้เล่นเป็นทางด้านของเซนนาเอาฮิลเอาแฟดแล้วก็เอาแก๊ปแอปไอ้แก๊ป
ครับ แกบอกอันไดนิ่ง
เอา อันไดอิงมานะครับนะ
ครับ
แล้วก็ทางด้านของ กาลิโอโหคิดชื่อนานมาก
วีกอส
นะมาเป็น Exhaust Flash แล้วก็ทางด้านของ
ครับ
Shockwave ฮะ
ครับผมก็เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยกับการกด เรเนตันแล้วล่ะครับเพราะเรเนตันได้ First Kill นะครับก็เงินไหลครับห่าง700อ่ะ
เลตอนเดินค้ำแล้วครับตอนนี้ฮะ
แล้วมี ครับแล้วก็มี ultimate แล้วไม่กลัวแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ฟีดเลนแล้วครับนะฮะ
ครับเกมเปลี่ยนฮะอย่างนี้สบายครับทางด้านของ MDS
นี่แล้วเลี้ยงหลอดไว้บอกเลยตันเดียวรู้เรื่อง
จริงตันเป็น 1.5 วิเลยครับเมื่อเลทแดง แล้วโดนลัดเอมเบสครับจังหวะนี้หาจังหวะแล้วยิงเปิด ultimate ซอยแล้วเพื่อนมาบล็อก โอ้ยเฟสเบเกอร์เข้ามาครับโอลาฟไม่สนใจครับพยายามใช้ได้โทรตามฉันจะเอาโอ้ย
โอ้อันเดอร์โทโดน
ดอกกอนเลทันแล้วแฟดยิงหนึ่งทีโอ้ยสวยงามครับทางด้านของบน
โอ้ย
เอ้าแต่โดนนี่ครับ ฉลามเข้าไปแล้วโอ้โหเฟฟูทิกเตอร์เข้ามาจะรอดเหรอครับทอแม่ฮีโร่แทนลงมาก็ตามครับเรนตันเก็บได้แล้วจังหวะนี้โชว์สต็อปเปอร์เข้าไปแต่ไม่แน่จะช่วยอะไรมากฮะเรนตันยังคงห้าวไล่ในส่วนของโอลาฟเอาไปแต่ว่านี่ครับพี่บังเราครับไล่ยิงเซตไลน์แต่เซตไลน์เลือดเด้งเร็วมากอ่ะ โอลาฟยังรอดนะครับ
สมกับเป็นทางด้านของเวียดนามจริงๆฮะ
ครับ
3 นาทีกว่าๆครับซัดไป6ตัวครับตอนนี้ object เกิดแล้วครับแล้วเปิดทางด้านของลิเวอร์เร็วในทันทีเลยครับนะทางด้านของลีซินครับกับลูเซียนมาเสริม damage เพิ่มเติม
ครับพี่ติผมว่าเซตไลน์เอา second wind มาด้วยว่ะเพราะรู้สึกว่าตอนออก fight เมื่อกี้เลือด regen เร็วเห็นเลยอ่ะ
เออ
เร็วมากอ่ะ
กะว่าต้องโดนตอนไง
แล้ว passive ของทางด้านของเซตไลน์เขาเป็นไอ้นี่อยู่แล้วด้วย regen เลือดเร็วตามจำนวนเลือดที่หายไป
แต่มังกรไฟครับนะฮะตรงนี้เข้าครับคนเดียวก็เข้าฮะ
นี่ ทางด้านเรนตันโอ้โหเข้ามาโปรโตเบลแล้วก็ดึงเข้ามาโดลัสเอมเบสครับแต่มังกรตกได้กับโอลาฟนะครับจังหวะนี้ต้องแฟดหลบครับหลีซินครับไม่งั้นตายครับแล้วโกเล็กเลสวิงเข้าไป
หาไปไกล
แล้วบังชาร์จแล้วเพื่อนรักเพื่อนยังรักเอ้ยบังหน่อยบังโอ้โห
เดี๋ยวโอ้โหโดนไปเม็ดหนึ่ง
เกือบโอ้ยนึกว่าเพื่อนไม่รักโอ้ยจะตายอะ
โอ้ถ้าเพื่อนเบ้ขวาไปนิดนึงนะล่วงนะแต่ตรงนี้ครับยาวไปครับนะฮะทางด้านของฟิต
ล่วง
เหลืออยู่ 800
สไตล์เดิมครับ สไตล์เดิมตีไปสปิดพุท
นี่ เวียงสลิงมา กลับบ้าน อย่าเผลอแล้วกันเดี๋ยวเผลอมาตีใหม่
ไอ้บังนี่มันเป็นไอ้ลูกช่างโหนฮะโหนเก่งเหลือเกิน เบื่อมันมากฮะจับยาก
ตอนนี้สวิต
อาชานี่ออก Black Cleaver โอ้โห Black Cleaver กัน3 คนเลยเหรอ
อาจารย์ แบ็คเคปเก่งอาจารย์แบ็คเคปเก่ง
ไม่ คือที่ผมมองคือ แม่ง Black Cleaver 3คนเลยวะ
แล้วหลอด
เอาดิ
อะไรเอาเมื่อกี้
ลีออฟ Black Cleaver
ลีกออฟแบ็คเคเวอร์
เออ โอ้บ้า Black Cleaver มากฮะ
เอาเปิดโดมินัสยัดเข้าไปเลยครับ
แต่ว่าราคาถูก โอ้ Dawning Shadow สวนมาครับจังหวะนี้แต่โดน 2-1 ในป้อมครับ Haymaker เข้าไปครับแล้วเรียบร้อย
เนี่ยพลัง
อยู่มืออยู่แล้วให้เลนเน็กแทงเนอะ
พลังโดมินัส
กาลิโอออกคาถาม่วงนะ Rod of Ages ครับ
รับออฟเอทครับเอา damage
เอา เลือดเอา mana
เอาเลือดเอา damage mana
แล้วก็ stack ability ใช่ไหม
ใช่แล้วก็พอไปเลทไปแรงด้วย
เซนน่าช่วงนี้ผมเห็นช อบขึ้นไอ้นี่เนาะเซนน่าชอบขึ้นในส่วน Executioner Blade ตัดเลือดอันแรกเลยนะ
ไอ้ตัดเลือดแรกไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะไอ้สตาร์ติดตามมาเนี่ย
อ๋อ
รีบตัวทองไปไหนครับ
ก็กลัวโดนจับไงว่าเซนน่าแบบ
ตัว
มันมักจะตายง่าย
ล้วงเขาเยอะ เพราะว่ามีฟิตด้วยมีเซตไลน์ด้วยมีเลเน็กด้วย
ครับแต่ผมว่า ถ้าแบบนั้นไปออก Black Cape อันแรกแบบจีนเลยนี่ไหมฮะเหนียวดีแล้วลด cooldown ด้วยนะครับไปเร่ง skill ก็บ่อยดีนะฮะ
เข้ามาตัดเลือดใครอ่ะ
Dawning Shadow บ่อยๆผมก็โอลาฟหรือไม่ใช่โอลาฟฝั่งเดียวกันเดี๋ยวโทษดอมินัสไงไอ เลนเน็กตันกับทางด้านของไอ้นี่ด้วยครับเซตไลน์
แค่นั้นนะ
passive มันเด้งเลือดเร็วอ่ะ อาจจะมาตัดเพื่อไม่ให้เด้งเลือดเร็วอะไรเงี้ย
แค่นั้นนะ
ประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็โดนรัดเอมเบรสครับ พิซิงดัตเนียไปนิดนึงก็ไม่เท่าไหร่ครับลีซินยังพอทนได้ โยมูมาก่อนครับลีซิน
ต้องการลากเกมยาวแล้วครับนะ
โอ้ยเฟสเบเกอร์โดนครับจังหวะนี้ฮีโร่แทนลงป้อมอีกนิดเดียวเอง15ไม่พังซะงั้นแล้วโหนมาไล่ยิงครับจังหวะนี้เอาเวเจอร์แรงไม่โดนครับไล่ทีแฟตตามมันพยายามหนีโอ้ยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
ยิง ยิง ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
แล้วบอกยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆอย่าดิ้น
เอาป้อมดีกว่าป้อมไว้ใจได้มากกว่าเพื่อน
เอาป้อม
เอาป้อมบังดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ป้อมไว้ใจได้มากกว่า
เพื่อนเดี๋ยวมันหลบนะฮะแต่ตรงนี้ครับนะฮะไปที่ turret 2เลยครับแล้วเปิดทางด้านของริเพอร์เลอร์ฮะกะจะเอา turret ไวครับ
ด้านขวาพังมาแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะได้น่าจะได้
เล่นเกมไวครับเล่นเกมไวดันอย่างเดียว ลูเซียนครับออกในส่วนของโซลิชัตเบดขึ้นมาครับแล้วเอาในส่วนของBF Sword มาก่อนฮะเน้น damage ไปด้วยครับเพราะคีมาแล้วแล้วโดนนี่ครับช้ำเดอะวอเตอร์เข้าไปช้ำโชคไหมฮะแต่ด้านนี้ก็ตีเหมือนกันครับเอาในป้อมอีกแล้วครับแล้วลีซิน Sonic Wave เจ็บ
เปิด replay ทำไม เปิด replay ทำไมครับพี่
เอ้ย ผมงงเลยว่ะเปิด replay ทำไมวะ ตายแล้ว
ผู้กำกับไม่ให้คิวเลยจังหวะเมื่อกี้นี้เขาบวกกันอยู่กด replay
และเรามันก็ต้องดูจอใหญ่เป็นหลักใช่ไหมพี่
เออ
อยู่ดีๆมันเอาของสดไปลงจอเล็กเงก เดี๋ยวนี้มันยังดีนะมันไม่ค่อย tap item ลงนะไอเวียดนามเมื่อก่อนมัน tap ประจำเลยนะ
เออ โอ้โหใจจะขาดนักพากย์เนี่ยไม่ได้เห็น item เนี่ยพูดตามตรง
ไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย
เออ
นี่ครับ เอ้ยโอ้โหฟิตลาบาดอนแล้วพี่กำลังจะขึ้นลิเบน
ว้าวตังเยอะอยู่นะครับ
แรงครับ ครับแอบ split push ครับแล้วจังหวะนี้โชว์สต็อปเปอร์สวนมาบังตายไหมครับเพย์เมเกอร์ผิดทางไปนิดนึงครับได้เกาะมาครับจากทางด้านกาลิโอยังรอดครับยิง ultimate คู่ไปหน่อยเลือดไม่มีแต่กระสุนพี่มีนะ
มีอะไรถอยหลังยิงไว้ก่อน
เฮ้ย โอ้โห เอาในส่วนของลิฟครับ ทางด้านของโอลาฟก็ห่วงกันเนี่ย แต่จะได้หรือเปล่า ไซงอนเกมนี้ตึงไหม เนี่ย
ขึ้นมาเป็นค้อนนั่น
น่าจะได้
เซน่าก็น่าจะ Black Cape ครับ
ครับแต่เอาตัดเลือดมายันไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอาตัดเลือดมาก่อนเพราะว่าตัวละครเซน่าพูดตามตรงเลยว่า
เลยช้าเลยนะไอเทม ครับ
มันแรงตามโซ อู้ตรงนี้สวยฮะ
ได้แรงตามโซ เรียบร้อยครับเก็บไปได้ครับหลีซินเลือดน้อยอยู่แล้วครับแล้วทางด้านของไซไลก็ต้องแฟดหลบออกมาครับเหลือแค่ฟิตที่เลือดดีหน่อยฮะแล้วก็มีเลนต้องเปิดดอมินัสรอครับมึงเดินเข้ามาเลยครับสไลด์ได้เข้าไปแล้วสตันครับแม่แล้วเลยมีแล้วหูยคูดูมิกอย่างแรงครับได้ฮีโร่แทนลงมาแต่ก็ไม่รอดนะครับทางด้านโอลาฟตาย เมื่อกี้เขาเกรดเต็มใช่ไหมคูเดมิกแรงมากอ่ะ
ใช่ใช่มีเลย มี stack อยู่
โอ้ แล้วขโมยบูด้วยดิประเด็น เอาครับบูบับครับเสีย แล้วจะเสียมังกรด้วย น่าจะได้ด้วย
มังกรลมครับนะน่าจะมา take ไม่ทันครับทางด้านของไซออนแฟนทอมฮะ
ไม่ทันแน่ครับ
โอ้โห น่าจะมีเกม 3นะฮะ
กลับไป ผมว่ากลับไปฟาร์มเถอะครับไซออนแฟนทอมมาไม่ทันหรอกเสียเวลา
ไซออนแฟนทอมต้องการที่จะยื้อไป late ครับเพราะเซนน่าน่าจะทรงพลังตอน late game
ใช่ใช่
นะครับรวมถึงอาร์คชานด้วย
ไอเซน ไอเซนน่ากับเทรสนี่มันเหมือนกันนะฮะมันเก็บ soul นะ มันข้อดีก็คือว่ามันจะไม่มี per level ใช่ป่ะอย่างเซนน่ามันจะมี damage per level เทรสมันก็จะไม่มี armor per level แต่ข้อดีของมันก็คือมันเก็บไปจนสุดเกมอะเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีตัน
เซนน่าข้อดีของมันจริงๆเลยคือมัน
เนี่ย
ยิงไกล มันเหมือนทิติน่า
โอ้มันเก็
มันยิงไกล
บ soul แล้วไกลจริง นี่ขนาดเขาลดลงมาแล้วนะ
แต่ข้อเสียของมันก็คือ Attack Speed มันช้ามากเพราะงั้นอาจจะต้องขึ้น Rapid Fire Cannon มาช่วยนะครับ
ส่วนมากจะชอบขึ้นกันนะ ได้เพิ่มระยะตีด้วยนะ ดอมินัสได้นะครับจังหวะนี้ไม่กลัวรีเวนอยู่แล้วนะครับวอลเลอร์เข้ามาสกีเบิร์ดครับหลบครับเยอะไปครับเก็บฮันนี่ฟุตแวะทางก่อนแป๊บหนึ่งฮะไม่ให้ครับมันเป็นเงินเป็นทองฮะ เอาป้อมเอาไป
ด้านบนครับป้อม 2ฮะ
<laughs> เสียป้อมฮะ เออเข้าป้อมสองแล้วว่ะ เออว่ะ ถึงหน้าบ้านแล้วนะนั่นน่ะ
ต้องดึงไปเรื่อยๆครับต้องดึงไปเรื่อยๆฮะ
โอลัมยังไงอะ
ยังไงก็ต้องรอเล่น late ครับนะฮะทางด้านไซออนแฟนทอม
ครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางด้านของ MDH เขาจะยอมให้เลยแล้วจังหวะนี้เข้าหลังครับแต่โอลาฟเปิดแรกนะล้อครับและเล่นสวิงแต่ไม่เอาฮะเอาในส่วนของลิเวนครับจังหวะนี้แล้วลูเซียนเข้ามาไล่ยิงกันโอ้โหเบดออฟเอลิเซียครับยังดีครับที่มีเลนตันเข้ามาเบรกไว้แล้วเก็บไปได้ก่อนนะฮะลิเวนตายแล้วครับจังหวะนี้โดนลัสเอ็มเบสเบรกไว้ครับชัมเดอะวอเตอร์ไม่โดนใครต้องเพย์ฟูติกเตอร์ออกมาครับจังหวะนี้โยนแฮนด์ลงไปตึ้มลอยครับทางด้านของได้ไลเฮเมเกอร์ดึงเกาะขึ้นมาแต่เพื่อนโดนสวนตายไปแล้วฮะล้มไปกองเลยครับทางด้านของลูเซียนหนีครับไม่ไหวครับคูทำไงครับจังหวะนี้มันจะไม่คูครับเกือบโดนอันเดอร์โทแต่ยังไม่โดนครับเลือดเด้งไวมากครับดีนะมีในส่วนของไอ้หางแดงครับส่วนเลนต้นโปโตเบลหลบครับแต่เขายังไล่ครับโหนสลิงมาไล่ยิงไม่ไหวแล้วติดเหนียวทำไงดีโอ้โหวินออฟวอลแล้วเก็บไปด้วยบังอะเฮ้ยโหนอีกเหรอเอาเหรอโอ้โห
โดนปิด อู้เกือบตาย ถูเพื่อนขึ้นมา
ยังดีครับลีซินยังรอด
นี่ครับจะถ้าบวกกันแล้วยื้อๆอย่างเงี้ยแล้วกลับมาแล้วอาร์คชานได้เก็บตัวที่ฆ่าไปเนี่ยมันชุบเพื่อนขึ้นมาครับ
ครับ
ความน่ากลัวของ comp นี้นั่นเอง
และอักชานเป็นตัวไคด้วยเนาะยิ่งหนียิ่งเสียเปรียบนะฮะ
ใช่ครับ เป็นตัวตามฆ่าได้ดี
แต่บอกเลยครับเกมนี้ทางด้านเมื่อกี้เนี่ยไอ้ลูเซียนอ่ะเข้าผิดนิดนึงนะไปเข้าจากด้านหลังนะฮะลึกเกินไป รับ damage เยอะจัดนะฮะคูลิ่งไปแล้วไม่ค่อยโดนอะไรครับ มันกระจายกระจาย ร่วงเลยครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงไปแล้ว
เวทนะนี่ บูใครเนี่ย นายมาเอาตลอดเลยนะ
บูเป็นทรัพย์สินส่วนรวมอะ
มาแล้วครับนะเซน่าครับขึ้นมาเป็นทางด้านของแบ็คเกเวอร์
ถูกต้องครับ เซน่าอัพหนึ่งนะครับ piercing นักเนี่ยนะ อัพ
เซน่าเป็นตัวละครที่ mana ไม่ขาดครับนะฮะเพราะงั้นไม่ต้องออกมานามูนิก็ได้ครับ ไม่เคยใช้ mana หมดเลยครับ
ครับผม ทางด้านของเซตไลน์ต้องเดินหนีเมื่อกี้เขาอันเดอร์โทเช็คบูชมา ฟิตมันก็เล่นแบบ split push อะเนี่ยหนีไปต่อตลอดฟาร์มด้วยนี่ครับ ขึ้นอีเทอร์มีอันจะขึ้นอะไรต่อประเด็นนี่ครับเพราะตอนนี้ลิทเบนแล้วเราไปต้องเดดแคปแล้วสเตซีดแล้วนะเงี้ย
ฮิ
เอาอีเทอร์เหมือนกัน มีสิทธิ์นะคีเมดน่ากลัวเหมือนกันนะ เนี่ย ถ้าคีเมดก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยรีซินออกจริงเหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อเฮกนิงเกอร์มาเตรียมขึ้นมาเหรอ
เฮ้ย เตรียมขึ้นมา
กันใครกันแค่ไอ้นี่คนเดียวนะกาลิโอคนเดียวนะ เฮ้ย ไม่น่าคุ้มอ่ะ
นั่นสิ
เฮ้ย
ขึ้นมาทำไม
มันไม่น่าคุ้มอ่ะของมันถูกมั้งเอาซะหน่อย นะ มาใหม่นี่เล่นให้น้องเขาดูประมาณนี้ป่ะ ตัวเดียวไม่ต้องก็ได้นะผมมองกันนะจริงๆน่าจะขึ้นอันนี้นะลีซินไปขึ้นไอ้นั่นก็ได้เอ็ดออฟไนท์อ่ะได้เจาะเกาะนะได้กัน skill เนี่ย ดีกว่านะครับ เฮ้ยเซตไลน์คนเดียวเลยอะ รอเป้าครับ ลากให้จ่าย skill หรือเปล่าครับอันเดอร์โทเข้ามาครับจัสติกพันเข้าไปพยายามใช้ในชีวอฟดูลันครับแต่โดนโชว์สต็อปเปอร์เข้ามาแล้วคูลิ่งสาดไป โดนเอ็กซอนนะครับทางด้านเซนไลน์แล้วดึงตัวออกมาแล้วเลนต้นเข้าจังหวะ2ครับสไลด์แดนแล้วคูโดมิกให้ครับจังหวะนี้เซนน่าตายไปก่อนครับปิวๆครับแล้วลีซินครับโซนิกเวฟเก็บไปแล้วตามมาด้วยโอลาฟครับลูเซียนเก็บแล้วเรียบร้อยคูโดมิกปาดในส่วนของ ไปหนึ่งคนเนี่ยแล้วเหลือแต่ดีเวน double kill สำหรับลูเซียนไม่ต้องเอาอะไรแล้วเอ็นบ้านครับ
จบทันไหมทัน
น่าจะทันครับ
20 วิแล้ว อีฮีแล้วทันครับจบครับนะฮะเกม3แน่นอนนะ
ใช่เป็น clean fight ครับ ไม่ตายเลยฝั่งนู้นเคลียร์เอทนะครับ จบครับแบบนี้เกิดไม่ทันนะแน่นอนครับคะแนนที่2เป็นของ MDS เนาะเอ้าจะจบไหมจบดิมี minion เนี่ยฮะเป็นเกม3ไปครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ไซออนก็ชอบพลาดอะไรครับเนี่ย
อืม
ปล่อยให้ split push หรือเปล่า
ใช่ครับนะฮะ
มีหน้า MDS ดูท่าทางไม่ค่อยได้เครียดเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
ดูนิ่งๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร
ใช่ 14-6 ครับ ปิดเกมไป
อ๋อ น้องบอกเพิ่งมาเล่น Wild Rift Black Cave คุ้มเหรอ ได้เลือดได้ slow ครับ stat ดีครับ ได้ damage นะ ตอนนี้คุ้มมาก
คุ้มครับ ถูกด้วยครับ ถูกด้วย
ใช่ ราคาถูกด้วย แล้วของชิ้นเล็กดีด้วย ได้ slow ได้เลือดนะฮะ
ความฟ้าวสุดคือมันเป็น item AD ตัวหนึ่งที่มันมีเร่ง skill ถึง 25เยอะฮะแล้วไม่แพงนะครับ
ผมว่าเกมเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาใหญ่สุดเลยก็คือ MDH ได้ set line ไปแล้ว พอ set line slam ทุ่มไปครับ พอใช้ skill 2ต่อปุ๊บเนี่ย เหมือนไม่มีใครปิด damage ได้ครับ แล้วโดน true damage ไปเยอะมาก แล้วก็โดนตามต่อไม่ว่าจะเป็นคัตลิงหรือว่าจะเป็น Chum of the Water หรือว่าอะไรก็ตามแต่ แทบที่จะปิด set line ไม่ได้เลยสักคนหนึ่ง
ปิดไม่ลงเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาก็รับ damage ได้คุ้มมากเลยนะ15,000นะครับ
ใช่
เอาเรื่อง เซตไลน์ต้องเป็นตัวอย่างเงี้ยต้องกล้ารับ damage ถ้าไม่รับ damage ผลของ Haymaker มันจะไม่มีประโยชน์
มันเก่ง
โอ้ยกราฟ
มันเก่ง skill นั้น <laughs> ถ้าถามผมนะมันเก่ง skill นั้นแหละเออ
ใช่มัน true damage ด้วยนะ
เออนอกจากที่ได้เกาะแล้วยังได้ damage ใส่ชาวบ้านเขาอีก